เมื่อวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายนพรัตน์ ถาวงศ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดน่าน เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมอบรมทันตบุคลากร เรื่องแนวทางวิธีการดำเนินงานส่งเสริมป้องกันสุขภาพช่องปากที่เหมาะสมสำหรับกลุ่มวัยต่างๆ ภายใต้โครงการพัฒนาศักยภาพผู้ปฏิบัติงานด้านทันตกรรมและช่องปากจังหวัดน่าน ณ ห้องประชุมแกรนด์บอลลูมโรงแรมเทวราช อำเภอเมืองจังหวัดน่าน โดยมีพันจ่าเอกนพดล พรหมรักษา ผู้อำนวยการกองสาธารณสุข เจ้าหน้าที่อบจ.น่าน นายกมลเศรษฐชัยยันต์ ทันตแพทย์เชี่ยวชาญด้านทันตสาธารณสุข รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดน่าน พร้อมกับทันตบุคลากรปฏิบัติงานในสังกัดอบจ.น่าน อบต.ฝายแก้ว และสาธารณสุขจังหวัดน่าน เข้าร่วมกิจกรรม นางสาวภัทราภรณ์ หัสดิเสวี
ก็คือมากัน
ทันตแพทย์เชี่ยวชาญ และนางสาวชนิกาโรจน์สกุลพานิช
ที่อยู่ข้างๆก็คือ
นักวิชาการสาธารณสุขปฏิบัติการ
ก่อนที่เราจะไป
จากสำนักงานทันตสาธารณสุขกรมอนามัยเป็นวิทยากร
เรียนรู้กัน
กิจกรรมดังกล่าวมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาศักยภาพทันตบุคลากรทุกสังกัดของจังหวัดน่าน
เกี่ยวกับบริการสุขภาพได้ไม่เต็มที่นะคะ
การดำเนินงานส่งเสริมป้องกันสุขภาพช่องปากของประชาชนจังหวัดน่าน
เราก็จะพบปัจจัยเสี่ยงด้านสุขภาพที่มากกว่าคนที่มีความรอบรู้ที่เพียงพอ
ในกลุ่มวัยต่างๆพร้อมพัฒนาศักยภาพ
โดยผ่านเว็บคนที่
ทันตบุคลากรทุกสังกัด
รู้นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ย
ของจังหวัดน่าน
เราออกแบบเพื่อที่จะวัดการประเมินทั้งในส่วนของความรอบรู้แล้วก็
ในการจัดและใช้ประโยชน์จากระบบข้อมูลสุขภาพช่องปาก
พฤติกรรมก็คือเหมือน
และเกิดกิจกรรมการดำเนินงานส่งเสริมป้องกันสุขภาพช่องปากที่ดี
ให้รู้หลักการว่ามีสองแบบนะคะ จริงๆก็มีอีกแบบหนึ่งเหมือนกันเนาะอีกแบบหนึ่งเขาบอกว่าเป็นการแบบอ่านฉลากยาแต่ว่า
และนวัตกรรมส่งเสริมสุขภาพช่องปากของกลุ่มวัยต่างๆของจังหวัดน่าน
หลักๆเราอาจจะไม่ได้ใช้เลยอาจจะไม่ไม่ได้พูดตรงนี้นะคะอันนี้เป็นยกตัว
จบการรายงานข่าว สำนักข่าว สยามนิวส์